เบิ่งนะคะ จนมาหลากนักท่องเที่ยว เห็นไหมคะ มาค่ะ ใส่เห็ดลวกไปเลยค่ะ เห็ดเราลวกแล้วเนาะค่ะเนาะ เราอย่าเพิ่งใส่วุ้นเส้นนะคะเนาะ ใส่พวกเครื่อง เครื่องเคียงมันก่อน ใส่ปูอัด กระเทียมดอง กระเทศ หอมหัวใหญ่ แซ่บ ใส่วุ้นเส้นลงไปทีหลังค่ะ แซ่บนะพี่น้องเนาะ เอ้ย ก็ยำเห็ดใส่ปูอัดเลย น้ำยำจัดจ้านแซ่บ เออ บ่รู้ได้หอม สีหอมไหมคะ ไปพี่น้อง แต่แซ่บหลายค่ะพี่น้อง ว้าย มาเด้อจ้าเด้อ กินยำเห็ด ยำเห็ดสดๆจากป่าค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเดือน ชาแนลจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า <laughs> ลงเขามาก็มายำเห็ดสู่กินเลยจ้า ยำเห็ดมันปูค่ะพี่น้องจ้า ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ปูอัดแซ่บๆ ใส่ปลาร้าด้วย โอ้ยพี่น้องอะ สียำข่อยสาวเดือนโลดพี่น้อง ป๊าด <laughs> เผ็ดแสบใส่เลยพี่น้องเอ้ย เว้ย เผ็ดสะเทือนไส้ค่ะ ยำสาวเดือน ไม่เมื่อยไหมจ๊ะ กินเผ็ดๆ สาวเดือนว่ามันสิแซ่บส่วงค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศนอกบ้าน ฝนแล่นไหมพี่น้อง <laughs> ฝนวิ่งไหมพี่น้อง เคยเห็นบ่ มาค่ะ แซ่บ มันกรุบๆ ให้กินเอาละพี่น้อง บรรยากาศดีๆนอกบ้านจ้ะ หลังฝนตก แดดคือเก่าค่ะพี่น้อง ประมาณ 4 โมงกว่าล่ะพี่น้อง 4 โมงแลง มาเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตขยับก่อน เผ็ดหลายพี่น้องเอ้ย ขากระของ ผัก หะยะสวน <laughs> ผักสลัด ผักกาดขาว หอมแดงฝรั่ง สะระแหน่ สีหอม อาญะสวน ป๊าด รอดบ่น้อพี่น้อง เผ็ด 40 พุ้นละ สามรสเลยค่ะ อร่อย เปรี้ยวหวานเค็มส้ม มันก็กรุบกรุบ ปวด ใส่บะเขือเทศมาพร้อม จินดา ใส่ส้อมด้วยพี่น้อง คือสีส้มสีแสบมือแต่เผ็ด เบิ่งสีสันคือเผ็ดคัก ตามคำขอ FC ข่อยทาง YouTube เอามายำให้กินหน่อยว่าซั่น เราคงสิว่า แกงดูหลาย <laughs> พี่น้อง วันนี้สาวเดือนก็เลยยำปู เห็ดมันปู ตามคำขอแล้วเด้อจ้า แซ่บหลาย ยำก็แซ่บคือว่าล่ะจ้ะ แล้วแต่คนมักอีกนะพี่น้อง กัดหอมแดง ครับ กัดขาว พี่ยุพาว่ากินก้านมันมีประโยชน์เลย กินได้อยู่จ้า แต่บ่มัก อยากโซ ดอกเห็ด เก็บมาใหม่ๆ มายำใหม่ๆเลยค่ะ พูดถึงมันแซ่บ มาพี่น้อง ลองไปยำด้วยจ้ะ อุ๊ย เด่นกดตา แซ่บหลาย ใส่ซอสพริก สีสันเลยงาม บ่ ขออภัยเด้อพี่น้อง ซื้อขี้มูก เผ็ด เผ็ดอีหลีจังหวะน่ะ ใส่หัวกระเทียมแซ่บ แต่ละเนี่ยครับ กับยำบ่เข้า จับก่อน เผ็ดหน่อย บ่เข้าค่ะ กับยำ ตอนนี้ เผ็ดร่วมกันกับสลัดค่ะครับ เสียงหมาพี่น้อง เบิ่งนะคะ จนมาลากนักท่องเที่ยว เห็นไหมคะ เมืองสาวเดือนอยู่เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ มาลากค่ะ ลากชมเมือง มันสวยค่ะวิวทิวทัศน์ เย็นร่มรื่น ต้นไม้ดอกหญ้าเขียวชอุ่มสบายตานะจ๊ะ สำหรับบางคนที่เบื่ออยู่ในเมืองเนาะค่ะเนาะ ในเมืองก็มีแต่ตึกกับรถ แบบ เสื้อเพิ่นแต่โดนดีๆนะจ๊ะเนาะแซ่บเอามายำ บ่เสื้อเพิ่น <laughs> ตะแกง กรุบๆจ้ะคุณสามีไปรับลูกสาว ก็เดินหิวไหมจ๊ะ ตัดขาเห็ดแล้วก็เลยมายำ แซ่บ ยำบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ จัดจ้าน เครื่องเยอะๆแซ่บจ้ะ ยำ ขาของทางออก ตึกมีคนอยู่ค่ะข้างล่าง เฒ่าสองเฒ่า อันนี้แบ่งเห็ดเขาเจ้า <laughs> สาวเดือนมักปั่นเห็ดให้ผู้เฒ่ากิน เพราะว่าหามสิหมานไหมจ้ะ ทุกเห็ด เห็ดสาวเดือน เป็นปั่นเห็ดให้คนเฒ่ากิน พี่น้องผัวเอานี่จ้ะ คุณครูอยู่โรงเรียนอันลาวิเนียข้อยก็แบ่งกิน เพราะไปหามันหมานไหมจ้ะ โชคดีเนาะแบ่งปันกันกินแล้วก็ไปหามามันก็หมาน เคล็ดข่อยวะ แบ่งกันกินแหละพี่น้อง เขาเดิน มักหาเห็ด กินก็ได้อยู่จ้ะทุกมื้อบ่ทุกมื้อดอกจ้ะ แต่กินได้เรื่อย เผ็ดพี่น้องเอ้ย สดๆ กรุบๆ ดอกอ่อนๆ ครับ ปูอัด ลมเย็นมาก <laughs> ส่วงเลยค่ะ เตรียมดองไว้โดนส้มค่ะ ส้มเกิน ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอนุญาตเล็มเบิดก่อน คลิปโดนแล้วค่ะ ว่าสิมีเฮ็ดวิธีทำให้ยำให้เบิ่งเนาะ โดนโพด พยายามเล็มให้หมด แซ่บหลาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย 40 หน่วยค่ะ เจ้าของทางอ้อม แก้เมื่อยค่ะ ลงเขามา แล่นหนีฝนพี่น้อง เอาล่ะจ้า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเติมให้สาวเดือนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ทางยูทูบ แล้วก็แฟนเพจนี่แหละจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ